สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการสวีเดนออสเวนคานผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเยอร์การ์เด้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัคเค่นคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสองทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งทางด้านเยอร์การ์เด้นนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านฮัคเค่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นผลคือเยอร์การ์เด้นบุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเยอร์การ์เด้นกับทางด้านฮัคเค่นนะครับทางเจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเยอร์การ์เด้นนะครับพวกเขาชนะสามเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเยอร์การ์เด้นนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านคัลมาร์ผลคือเยอร์การ์เด้นบุกไปชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านเยอร์การ์เด้นนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านฮัคเค่นนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านฮัคเค่นนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอับเบอร์ดีนผลคือฮัคเค่นเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านฮัคเค่นนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันกันทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านเยอร์การ์เด้นนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่เยอร์การ์เด้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัคเค่นผมกลับเชื่อใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างฮัคเค่นครับผมวันนี้จึงขอฟันธงว่าฮัคเค่นสามารถบุกมาชนะทางเยอร์การ์เด้นได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคัลมาร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอลบี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างคัลมานะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านคัลมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอลบี้ผลคือมอลบี้บุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างคัลมากับทางด้านมอลบี้นะครับทางเจ้าบ้านคัลมามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านคัลมานะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านคัลมานะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นผลคือคัลมาเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านคัลมานะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของด้านมอลบี้นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอหนึ่งและแพ้ห้าเกมโดยนัดล่าสุดของด้านมอลบี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมันโมผลคือมอลบี้เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของด้านมอลบี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันผมจึงขอมาดูสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างมอลบี้ในช่วงนี้มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีวันนี้ผมจึงขอฟันธงว่าคัลมาสามารถเปิดบ้านชนะทางมอลบี้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานผมเลือกไปที่คู่ระหว่างออสโตซุนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัมมาร์บี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม to head การพบกันของสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกมซึ่งทางด้านออตโตซุนนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอหนึ่งและแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านออตโตซุนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัมมาร์บี้ผลคือฮัมมาร์บี้บุกมาชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างออตโตซุนกับทางด้านฮัมมาร์บี้ทางเจ้าบ้านออตโตซุนนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของด้านออตโตซุนนะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดของด้านออตโตซุนนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาสตักผลคือออตโตซุนเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของด้านออตโตซุนนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านฮัมมาร์บี้นะครับพวกเขาชนะห้าเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านฮัมมาร์บี้นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้าน เอ็ม เค มาริบอร์ผลคือฮัมมาร์บี้บุกไปชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านฮัมมาร์บี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันกับทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างฮัมมาร์บี้นั้นดูดีกว่าและเนื่องด้วยทางเจ้าบ้านอย่างออสเตอร์ซุนนะครับแพ้มาสี่เกมติดวันนี้มาเจอกับทางด้านฮัมมาร์บี้ที่ฟอร์มค่อนข้างดีผมขอฟันธงว่าฮัมมาร์บี้สามารถบุกมาชนะทางออสเตอร์ซุนได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ